วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมวัดแห่งหนึ่ง ที่ล้อมไปด้วยตึกสูงมากมายและความเจริญรุ่งเรือง ถ้าใครไม่รู้นะครับก็คงคิดว่าที่นี่เป็นวัดใหม่ที่เพิ่งสร้างแน่นอน แต่วัดนี้นะครับมีอายุถึง 1,600 กว่าปีเลยทีเดียว และที่นี่ก็คือวัดต้าสือหรือวัดต้าฉือนี่เอง และวัดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองเฉิงตูนะครับมณฑลเสฉวนประเทศจีน และวัดนี้นะครับเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของจีนเลยนะครับ และวัดเนี่ยเป็นวัดที่ดึงดูดคนจากทั่วทุกมุมโลกนะครับด้วยประวัติความยาวนานถึง 1,600 กว่าปี และวัดต้าสือนี่นะครับสร้างขึ้นในปีคศ 306 นะครับในสมัยราชวงศ์จิ้งนะครับตะวันตกนะหรือชื่อเดิมเรียกว่าวัดจิ้งอันครับและต่อมานะครับในสมัยราชวงศ์ถังนะครับได้รับการบูรณะนะครับและเปลี่ยนชื่อเป็นวัดต้าฉือนะครับและต่อมานะครับในสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับอารามแห่งนี้นะครับก็ได้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างมากนะครับและวัดแห่งนี้นะครับพระสังทันจังนะครับที่เป็นที่เลื่องชื่อที่คนไทยเรามักจะรู้จักกันในเรื่องของไซอิ๋วนะเคยมาสาพระธรรมนะครับและจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วยนะครับก่อนที่จะออกทางนะครับไปชมพูทวีปนะครับอัญเชิญพระไตรปิฎกนะครับและถ้าเกิดใครมานะครับก็อย่าลืมนะครับไปรูปตัวอักษรนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางเข้าวัดด้วยนะเขาเชื่อกันว่าถ้าเราลูบแล้วจะมีความโชคดีและมีความสุขนะครับและจะได้โชคลาภด้วยนะและส่วนวันนี้นะครับก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะไงก็ฝากกดติดตามช่องไปปะละด้วยนะครับผมยังมีที่ที่อยากจะพาทุกคนไปอีกเยอะแยะเลยนะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า